1 เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีเนี่ย จะมีเรื่องราวอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาให้ไพ่แรนดอมตอบคำถามนี้กันนะคะ บอกเลยนี่คือพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 1 เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีเนี่ย คุณจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใบแรกเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณอาจจะยังมี คือต้องใช้คำว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน การเงินเป็นอะไรที่แบบฝืดเคืองในความรู้สึกของคุณมากๆเลย แต่เห็นสภาพไหมคะ จากที่มันแน่นิ่ง ไพ่มันขึ้น The World แสดงว่าคุณเนี่ยจะปลดล็อกตัวเองในเรื่องของการเงินที่มันไปในทิศทางที่แบบคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสในการทำมาหากินหรือการเงินที่มันจะเข้ามานะคะ ที่มันทำให้สภาพคล่องของคุณเนี่ยมันดีมากขึ้น เอาจริงๆนะไพ่เหรียญในใบแรกแล้วก็อีกใบหนึ่งก็ไพ่เหรียญ คุณอาจจะมีลักษณะของคำว่ามีโชคมีลาภเข้ามาก็ได้นะคะ ว้าว อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญา ขอดูหน่อย ไม่ใช่เซ็นสัญญา ใครที่โสดอาจจะมีเรื่องของความรักดีๆเข้ามานะคะ หรือถ้าคนที่แบบมีคู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะได้รับกำลังใจดีๆ หรือใครที่แบบกำลังโกรธกัน เฮ้ย มันเป็นคำว่าความโชคดีเรื่องของความสัมพันธ์ มันจะเป็นพลังจิตพลังใจของคุณน่ะ คือก่อนหน้านี้อาจจะมีการทะเลาะกัน การถอยห่างกัน แต่เท่าที่เห็นตามไพ่ อันนี้คือสับไพ่แล้วนะคะ คือไพ่ออกมาเป็นพลังงานที่แบบโอเคมากๆเลยอะ่ะ หมายความว่าคุณจะมีโอกาสในการแบบจะมีทิศทางเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น พอความสัมพันธ์มันดีขึ้นด้วย การเงินมันก็ดีขึ้น อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย ใน1เดือนสุดท้ายมันจะเป็นคำว่าความก้าวหน้า แล้วคุณจะมีโอกาสในการพลิกชีวิตภายใน3เดือนนับจากวันนี้ เป็นพลังงานที่ดีมากๆจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ถ้าใครที่กำลังหมดท้อใจ หมดแรงท้อใจหรืออะไรก็ตามอ่ะ ขอให้รับพลังงานดีๆตรงนี้ไป เป็นพลังงานดีๆที่ไพ่อาจจะสื่อสารกับคุณ แล้วก็อยากจะมอบพรดีๆให้กับคุณในช่วง1เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีก็ได้นะคะ